สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับเบคนะครับในช่อง Channel YouTube เบ็คฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้นะครับก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกด Subscribe ช่องให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามารับชมนะครับเป็น Ford Ranger นะครับเป็นรุ่น XL Plus ราคาจำหน่ายของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นกับสองพัน บาทนะครับเป็นกระบะยกสูงตัวเริ่มต้นของ Ford เลยนะครับสี่ที่เป็น สี่ ประตูนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูชุดแต่งรอบคันนะครับ ว่าคันนี้ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ชุดหน้านะครับ ชุดหน้าก็จะเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ Wide Body นะครับ ซึ่งคันนี้แต่งเป็น Wide Body นะครับ Wide Body ก็คือตีโป่งด้านข้างออกมานะครับ ให้มันบึกบึนออกมานะครับ คือ custom จากเดิมไม่เหลือความ XL Plus เลยนะฮะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body ก็จะเป็นกระจังหน้าตัวนี้นะครับ กระจังหน้า Ford ขนาดใหญ่ที่เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ เป็นแบบนี้เพิ่มเติมให้นะครับ ก็จะมีไฟนะครับ แอล อี ดี สามจุดเป็นสีขาวแบบนี้มาให้นะครับ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body ก็จะเป็นไฟนะครับ ที่เป็นตัว C สีขาวเป็นไฟ Daytime วิ่งกลางวันตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ แข้งนะครับ นี่นะครับ ในรุ่นนี้ก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ จากโรงงานก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ มามาในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสอง มีแค่เกียร์ธรรมดานะครับ ในรุ่นของ XL Plus ที่อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ ก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นไฟเดิมของ XL Plus มาจากโรงงาน เป็นไฟเดิมๆนะครับ ก็เอาไปทำการอัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนของไฟ Daytime นะครับ โปรเจคเตอร์วงแหวนตัวนี้ครีบ Mustang นะครับ เหมือนในรถ Mustang นะรถไอ Ford Mustang นะก็จะมีครีบแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็อัปเกรดเพิ่มเติมในกระบะนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะไฟมันก็จะทำงานเป็น step แบบนี้ เดี๋ยวจะลองเปิดไฟแบบเต็มระบบให้ดูนะฮะอันนี้ก็คือเปิดไฟนะครับ ลูกแก้วข้างในคันนี้ก็จะเป็นลูกแก้ว red eye นะครับ ลูกแก้ว red eye เนี่ยซึ่งซึ่งลูกแก้วตัวนี้ก็จะติดแค่ตอนที่เราเปิดไฟหรี่นะครับ ก็เวลาเราเปิดไฟ on ปกติก็จะเป็นไฟสีขาวนะครับ อันนี้คือเปิดไฟแบบให้ดูนะครับว่าเปิดแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็เป็นงาน wide body นะครับ wide body ชื่อก็บอกนะครับ wide ครับ wide ก็คือการที่ทำให้รถกว้างออกมานะครับ wide นะเหมือนพวกเลนส์ wide อะไรอย่างเงี้ยคือตีโป่งด้านข้างออกมานะครับ ประมาณ สาม นิ้วนะครับ สเกลนี่ของตัวรถนี่ก็จะบึกบึนขึ้นมานะครับ ก็จะดูคล้ายๆแบบ Ford Ranger Raptor นะครับ ซึ่งงานตัวนี้ก็จะมีคิ้วล้อมาให้นะครับ แบบนี้นะครับ คิ้วล้อตัวนี้น่าจะ สามสี่ นิ้วนะครับ เป็นคิ้วล้อแบบสีดำแบบนี้ สีดำด้านนะครับแบบนี้นะครับ มาในงานของ Wide Body นะครับ ลองเข้ามาดูงานครับ งานประกอบมือนะครับ Wide Body นะครับ นี่ครับ ขึ้นรูปนะครับ แล้วก็งานเป็นงานประกอบมือนะครับ ยกยกชุดหน้าเดิมออกทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยตั้งแต่ชุดนี้นะครับ ยกออกหมดเลย ใส่เพิ่มเติมแต่งเป็น wide body นะครับ และคันนี้นะครับที่พิเศษนะครับ ก็จะเป็นล้อนะครับล้อแม็กนะครับคันนี้ปกติ จะเห็นกันถ้าแต่ง wide body จะแต่งนิยมแต่งเป็นล้อยี่สิบนะอันนี้ก็ ไม่ต้องใส่ล้อยี่สิบใส่แค่สิบแปดนะครับ แต่ยางใหญ่ขึ้นมานะครับ และยางตัวนี้ไม่ใช่ยางลบตาด้วยนะครับ เป็นยางโอตานินะครับ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่สามสิบสามนะครับคูณ สิบสองจุดห้าศูนย์ เหมือน ซีรีส์ยางเหมือนไอ้ที่ที่ร้อยยี่สิบใส่นะครับซีรีส์ยางสามสาม สิบสอง ห้าสิบ ไม่ไม่ใช่ยางลบตานะครับ เป็นยางโอตานินะครับ ก็เป็นยาง all terrain นะครับ สามารถวิ่งได้ดีกับทุกสภาพผิวถนนนะครับ นี่ดูลายยางนะครับ ดอกยางนะครับ ล้อแม็กก็มีให้เลือกนะครับ อันนี้ก็เป็นแม็กขอบสิบแปดลายมาเวลนะครับ คันนี้ก็เป็นล้อสิบแปดนะครับ ไม่ใช่ล้อยี่สิบ คือเราไม่จำเป็นต้อง set up ช่วงล่างแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คือปีกนกเดิมนะครับ ที่ฟอร์ด มีมาให้ก็ ใส่แค่ล้อสิบแปดก็แข็งแรงพออยู่แล้ว ในส่วนของล้อแม็กนะครับ อันนี้ก็ดันใส่อะแดปเตอร์นะครับ ดันออกมานะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า wide body นะครับ มันกว้างนะครับ ก็เลยต้องใส่อะแดปเตอร์นะครับ เพื่อที่จะดันล้อออกมานะครับ ให้มันเท่ากับเสมอกับ wide body นะครับ นี่ในงานของล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กก็มีให้เลือกเยอะนะครับ หลายสไตล์แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ว่าใช้งานแบบไหนนะครับ ปีกนกขนาดใหญ่นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ กระจกก็จะเป็นแบบนี้ มาจากโรงงานก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ ล้นๆแบบนี้เลย ฟิล์มนะครับ ภายในนะครับก็ ติด เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหน้าจอเดิมนะครับของ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ เปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android เก้า นิ้วนะครับ แบบนี้ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มีให้ใช้งานนะครับ ใช้งานง่ายแค่ต่อ Hotspot Hotspot นะครับ จากมือถือนะ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ กล้องนะครับ กล้องหน้ารถนะครับ ก็ติดเพิ่มเติมแถมให้กับลูกค้านะครับ เปิดมาก็ในรุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานนะครับ อันนี้ก็ทำให้นะครับทำทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ มิติภายในของตัวรถก็เท่า เอ็กซ์ แอล ที นะครับ นี่ ภายในก็กว้างนะครับ เท่า เอ็กซ์ แอล ที นะครับ แต่รุ่นนี้นะครับยังไม่มีไฟออโต้มาให้นะครับ จากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นไฟนี่นะครับ อันนี้ก็ปิดไฟนะครับ ไฟยังไม่มีเป็นออโต้มาให้จากโรงงาน ก็จะเป็นปิดไฟไฟหรี่นะครับ อันนี้ก็เปิดเต็มระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับ ที่ติด แยกมาให้นะครับ ในส่วนของภายใน ด้านท้ายนะครับ คันนี้นะครับก็ wide body นะครับ ก็ตีโป่งขึ้นมานะครับ จากตัวรถเดิมเนี่ยจะอยู่ จะอยู่ประมาณประมาณไฟนะครับ ตัวรถเดิมจะอยู่ประมาณขนาบกับไฟนะอันนี้คือเราตี body ทั้งหน้าข้างหลัง ออกมานะครับ แบบนี้ แต่ง wide body นะครับ ก็สติกเกอร์นะครับ ลูกค้าไม่ติดนะครับ clean clean แบบนี้นะครับ ในส่วนของไฟท้ายก็ เป็นไฟท้ายรูปตัว C นะครับ เป็น เป็นงานเป็นงาน smoke นะครับ เป็นไฟตัว C หรือว่าจะเป็นปีกจะเรียกว่าปีกผีเสื้อ บางคนก็เรียกไฟตัว C นะครับ ก็มีมีมีให้เรียกนะครับ ในรุ่น อันนี้ก็เป็นรุ่น วี หนึ่ง นะครับไอ้ที่ติดติดกันจะเป็นไฟ วี สอง นะครับตัว J นะครับ วี หนึ่ง กับ วี สอง มีให้ลูกค้าเลือก ด้านฝาท้ายกระบะนะครับก็จะเป็นฝาท้ายเดิมๆอย่างนี้เลยไม่ได้แต่งอะไร เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเป็นแบบนี้นะครับโลโก้ แล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นชิ้นงานนะครับที่เราถอดออกนะครับที่ผมบอกนะครับด้านข้างนะครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านหน้าหลังนะครับถอดออกคืนให้กับลูกค้านะครับ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับยังไม่มีกันชนมาให้นะครับอันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มให้นะครับเป็นกันชนกันชนเหมือนในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที เป็นสีดำนะครับ ที่แต่ที่เพิ่มเติมไปก็จะเป็นเซ็นเซอร์สี่จุดในตัวกันชนตัวนี้นะครับซึ่งจะทำงานร่วมกับกล้องนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านด้านท้ายนะครับด้านใต้นะครับก็จะมีกล้องนะครับที่ กล้องนะครับสำหรับถอยหลังนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ในส่วนของด้านด้านท้ายนะครับจริงๆอ่ะ เอ็กซ์ แอล Plus มาล้นๆเลยนะครับไม่มีไม่มีอ่าเขาเรียกกันชนนะไม่มีมาให้ อ่า รอบคันก็ประมาณนี้ครับถ้าหากลูกค้านะครับสนใจรถยนต์ Ford นะครับทุกรุ่นนะครับตอนนี้ก็ Next Gen Ranger วางวางขายและวางจำหน่ายวางให้จับจองกันแล้วนะครับก็สนใจก็สามารถทักไลน์ทักเบอร์โทรผมโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับ ก่อนจะไปนะครับผมฝากกด Subscribe ช่องนะครับแล้วก็ กดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับผมจะเอา Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ